สาเหตุที่ผมต้องยืนอยู่ฝั่งนี้ในครั้งนี้ เพราะว่าพี่พิกกี้บอกว่ารำคาญมากแล้วนะครับ ดันเธออีกนิดนึงก็ตกแล้วนะฮะอ้าวเรามาดูนะครับว่าใครจะเข้าผ่านสู่รอบ สิบ คนสุดท้ายกันบ้าง คือแน่นอนก่อนอื่นเลยเนี่ย ทุกคนที่นี่ทราบมันไม่ใช่เป็นเรื่องการเซอร์ไพรส์ว่ายังไงก็ตามเธอคนนี้เข้า
ค่ะ
top สิบ อยู่แล้ว เอ็ม ยู ที ศูนย์แปด ปวีณาสิงห์
จาก True ไฟว์ จี Spectacular Top Vote ที่หนึ่งขวัญใจมหาชนชาวไทยนะคะ
ที่จะเป็นตัวเอง พร้อมเผชิญทุกปัญหาและอุปสรรค เรียนรู้ว่าตัวเองคือฮีโร่ที่จะพาเราเนี่ยแหละไปสู่ความสำเร็จค่ะ
ผู้เข้ารอบ สิบ คนสุดท้ายท่านที่สองค่ะ เอ็ม ยู ที เก้าสิบหก Dream ชนะการสุขสถิต
Real You ก็คือความจริง ความจริงใจที่พวกเราควรจะมีให้กัน ทั้งการจริงใจกับตัวเองและก็กับผู้อื่นค่ะ
Top สิบ คนที่ สาม ของเรา เอ็ม ยู ที ห้าสิบหก แพรว แพรวนิชเรืองทอง
RealU สำหรับแพรวนะคะ ก็คือการเป็นตัวของตัวเอง และมีความศรัทธาในตัวของตัวเองเพราะเชื่อค่ะว่าถ้าเราไม่หมดความศรัทธาในตัวเอง ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราก็สามารถที่จะผ่านมันไปได้
ลำดับต่อไปนะคะที่ฉันเหนื่อยกับคุณ พี เค มากค่ะ เอ็ม ยู ที สิบแปด ค่ะ พรฟ้าปุณิกากุลสุนทรรัตน์ค่ะ
RealU ของพรฟ้ามาจากในนี้ค่ะ หัวใจของเราหัวใจของคุณถูกหล่อหลอมมาด้วยประสบการณ์ที่ต่างกันทำให้เรามีตัวตนที่แตกต่างกัน และนั่นทำให้ทุกคนและพรฟ้ามีหนึ่งเดียวบนจักรวาล
เอาละครับ สาวงามคนที่ ห้า ของเราเข้าสู่ top สิบ เอ็ม ยู ที สามสิบสาม แพรวปฏิตาสันติวิทย์
ความตั้งใจที่จะอยู่กับปัจจุบัน เลิกเสียดายอดีต และเลิกกังวลกับอนาคต เพียงแต่เราแค่ต้องมีความสุขทุกวัน ภูมิใจกับตัวเองทุกวัน และสนุกกับทุกๆวันค่ะ
ลำดับต่อไปค่ะ เอ็ม ยู ที เจ็ดสิบเก้า ค่ะ อุ้มทวีพร พริ้งจำรัด
เป็นตัวเองในแบบที่หาจากที่ไหนไม่ได้ เป็นตัวเองในแบบที่มีหนึ่งเดียวในโลก และเป็นตัวเองในแบบที่ Universe ต้องการ
เอาละครับ สาวงามท่านต่อไปเข้าสู่ top สิบ ของเรา เอ็ม ยู ที ยี่สิบหก เอมี่คิมโซเยอร์
So who is the real me? I'm determined, compassionate, and ready. Ready to learn and take on a challenge. Ready to inspire and empower our new generation. And ready to take on Miss Universe twenty twenty.
โอ้ยใจจะขาดแล้วค่ะ ลำดับต่อไปค่ะ M U T เก้าสิบเจ็ด อแมนดา ชาลิสาออบดม
RealU is not about me, but every one of us. It's about speaking up and listening to one another for greater change.
คุณผู้ชมที่นี่นะครับ True Icon Hall และทางบ้านทุกคนผ่านทาง พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก ด้วยนะครับ สาวงามคนที่ เก้า ที่เข้าสู่ Top สิบ ของเราในค่ำคืนนี้ M U T ศูนย์หนึ่ง Queen เบญจรัตน์อัครวณิชศิลป์ เอ บี
พัฒนาตัวเองและมีความสุขในทุกๆวันค่ะ แบ่งปันสิ่งที่เรารักและสร้างประโยชน์ให้กับสังคม มาร่วมกันนะคะ
และผู้เข้ารอบ สิบ คนสุดท้ายท่านสุดท้ายค่ะ M U T เก้าสิบเอ็ด Cindy อเล็กซานดราแฮงกี
To be genuine, real me loves to be involved, to be a volunteer. But this is not simply to just be a volunteer for things. I want to make a difference around the world.
และนี่ก็คือ สิบ คนสุดท้ายของ Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ นะคะ ต้องขอแสดงความยินดีกับ สิบ ท่านด้วยนะคะ
และปรบมือให้กับอีก สิบ สาวทางด้านหลังด้วยครับ Congratulations! All right, you guys, that's your top ten finalists of Miss Universe Thailand twenty twenty. So at this moment, please do stay tuned for the swimsuit competition after the break.